ภาพกีฬามันๆครับ ภาพกีฬามันๆโอ้ภาพกีฬามันๆครับ มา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  อ่าไม่ไหวไว้ไม่ไหวไว้ ไม่ไหวก็จูง อย่ารอช้าอย่าตัดสินใจนานของดีมีน้อยรีบมารีบมา ไม่ไหวครับไม่ไหว
ไม่ไหวหรอก
ของดีมีน้อยอย่าช้า
ระวังกล้องจับความเร็ว
โอเคครับอย่าฉีกอย่าฉีกรอดไม่รอดรอดไม่รอด โอ้ยพี่โสมาข้างหลังแล้วพี่โสแซงแล้วพี่โสแซงแล้วเออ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  ฉลามเท่าก็ไม่รอดครับทั้งคู่เลยอ่ะ
กลับไปซ่อมเลย
นะครับ พี่โสพี่โสนี่กูรูจักรยานก็ไม่ไหวครับทางนี้มัน
ไหวอยู่มันต้องไม่ขวางกัน
อ่าต้องไปขวางกันใช่ใช่ยชิกยชิกลบยชิกลบยชิกลบบอลมาแล้วบอลมาแล้ว อ่า
มันทรายมันติดทราย
บอลชนแก้วบอลชนแก้วไม่เหลือโอ้เข้าป่าไปเลยบอลชนแก้วเข้าป่าไปแล้วครับ อ่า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  นี่เสือคมเสือคม
ทางลัดเฉย
เสือคมเสือคมอ่าดูครับเสือคม เสือคมนี่สังกัดไอ้ตีห้าสังกัดตีห้า
บอลหายไปไหนวะ
อ่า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 เสือคมเสือคม
บอกไปทางลัดเฉย
เออเอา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 โอ้ยแรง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 จริงแรงจริงไม่ยอด ไม่รอดอ่ะถอยก่อนถอยอาจารย์ก๊อตก่อนดูอาจารย์ก๊อต โอ้อาจารย์ก๊อตนี่ถ้าทางจะไหวนะเพราะว่าทรงจะบางเหลือเกินบางเจี๊ยบไม่มีแรงต้าน โอ้ยอาจารย์ก๊อตด้วยอาจารย์ก๊อตด้วย อาจารย์ก๊อตอีกหน่อยอาจารย์ก๊อตอีกหน่อยสู้สู้อาจารย์ก๊อตไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานี่นี่ไม่ธรรมดา เออพี่น้อยอ้าว พี่น้อยทำไมไม่ลงมาแล้ว
โอ้ยพี่น้อย
พี่น้อยทำไมทำไมไม่ลงมาเลยอ่ะบอลถอยบอลถอยแล้วบอลถอยพี่น้อยหน่อยโอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วกูรู้กูรู้ เอาแล้ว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 
เข้าป่าเลย
เอาแล้วครับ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 มาแล้ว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 ครับมาแล้วครับมาครับเอาได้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 เอาโอ้ โอ้โห ไม่ธรรมดา จุบจูจุนครับจูจุนพี่จูจุนโอ้โหนี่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 นะ พี่จูจุนพี่จูจุนหลบพี่จูจุนหลบเร็วหลบหลบพี่ตูหน่อย ตูฟอสเตอร์ครับตูฟอสเตอร์ เอ่อตูฟอสเตอร์ครับเมื่อก่อนเคยแรงครับเมื่อก่อนเคยแรงเมื่อก่อนเคยแรงโอเคถอยตะนาวหน่อยมะนาวมะนาวมะนาวปิดท้าย เอาละครับมะนาวมะนาวมาแล้วมะนาวมาแล้วครับ มะนาวมาแล้ว เฮ้ยดูมะนาวดูมะนาว มะนาวอย่ายักแย่ยักยันเนี่ยมะนาว ปล่อยมันเลย โอ้โหเอาละครับมะนาวมะนาวมาแล้วครับมะนาว มะนาวมาแล้วครับ
นี่ต้องเข้าใจนะในรอบหนึ่งปีนะ
เออ
เทพแห่งภูทับเบิก
โอ้ยโอ้ยดูครับดูมะนาวครับดูมะนาวครับดูมะนาวครับดูลุงมะนาวครับ
จบแล้ว ไปพี่ไปไปกัน
โอ้ลุงมะนาวแกไม่แกเอาโอเคแกปลอดภัยแล้ว อ่ะคนสุดท้ายครับในกลุ่มยางแตกสามรอบแล้ว
ไหนนะครับ
โอ้ยไม่ไหวพี่นาบอกไม่ไหวยางแตกมาสามรอบจุงดีกว่า โอเคครับสนุกมันๆฮาฮา เดี๋ยวมาแก้ตัววันหลังนะพี่นาวนะเออมาแก้ตัวทีหลังเว้ย
นี่เขาปรับทางให้มันขี่ดีนะตรงเนี้ยปกติขี่ไม่ได้นะ
เออ เดี๋ยวมาแก้ตัวทีหลังกัน
นี่ก็ไถให้อย่างเนียนนะเนี่ย
เออ แล้วมันแตกบ้าบอแตกสามรอบโอ
โอ้รอบไปสามเส้นเลย้อ่ะ โอ้ย
ไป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 เดี๋ยวมาแก้ตัว
โคตรเซ็ง
มาพาไปรำมันมัน โหเราก็กลัวเขาออกไปทางเนี่ยผมก็จะโจรนะนั่งรอแบบบ่นนะบ่นอีกเนี่ยว่าโหเขาหนีเราไปแล้วแล้วเนี่ย
อุตส่าห์เอาไม้ไม้ไผ่ไปวางทางออกทางนู้นไว้ไงกะไม่ให้เลี้ยว
ไม่ให้เลี้ยวนะ